วันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สภาเกษตรกรจังหวัดพิจิตร และสำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดพิจิตร ได้จัดโครงการเสริมสร้างภูมิปัญญาอารักขาเบญจพืชผัก และผลไม้อินทรีย์วิถีชุมชน ณ ห้องประชุมกำแพงเพชร ศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาค สาม อำเภอเมือง จังหวัดพิจิตร โดยได้รับเกียรติจากนายแสนเกิดฤทธิ์ ประธานสภาเกษตรกรจังหวัดพิจิตร เป็นประธานเปิดพิธี และมอบหมายให้นายศุภเดช แสนภูมินิเทศ หัวหน้าสำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดพิจิตร พร้อมด้วยพนักงานสำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดพิจิตร เข้าร่วมกิจกรรมดังกล่าว เพื่อให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อย ซึ่งได้รับเกียรติการบรรยายในหัวข้อ การเสริมสร้างองค์ความรู้และเทคโนโลยีการผลิตสินค้าเกษตรอินทรีย์ โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์กฤษดา กาวีวงศ์ อาจารย์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาพิษณุโลก พร้อมด้วยนายประสิทธิ์สุพรรณกูล ประธานเครือข่ายเกษตรอินทรีย์มิ่งมงคล จังหวัดพิษณุโลก และการบรรยายในหัวข้อ การจัดการตลาดและช่องทางการตลาดเกษตรอินทรีย์ โดยนายเมทัศน์สุริวงศ์นา ผู้จัดการศูนย์ให้บริการ เอส เอ็ม อี ครบวงจรจังหวัดพิจิตร และหัวข้อสุดท้าย คือการให้ความรู้และวิธีการเลี้ยงไส้เดือนฝอย จากวิทยากรศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรพิจิตร โดยมีวัตถุประสงค์ที่สำคัญดังต่อไปนี้ หนึ่ง เพื่อส่งเสริมการศึกษาค้นคว้าวิจัย การพัฒนาเพื่อสร้างองค์ความรู้ และนวัตกรรมเกษตรอินทรีย์ตลอดห่วงโซ่อุปทานในรูปแบบการผลิตพืชผักและผลไม้อินทรีย์ สอง เพื่อส่งเสริมการวิจัยและพัฒนาปัจจัยการผลิตทางการเกษตรจากธรรมชาติ อาทิเมล็ดพันธุ์สารกำจัดวัชพืช และศัตรูพืช เพื่อการพึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืน สาม เพื่อพัฒนาระบบฐานข้อมูลด้านพืชผักและผลไม้อินทรีย์ของจังหวัดพิจิตร ให้เป็นระบบทันสมัยและเข้าถึงได้โดยสะดวก และมีความสมบูรณ์ครอบคลุมทั้งทางด้านการผลิต เกษตรกรขนาดการผลิต ชนิดสินค้า ด้านการแปรรูป ด้านการตลาด ชนิดสินค้ามูลค่าการส่งออกและนำเข้าอย่างเป็นระบบ